เผยภาพเรนเดอร์ Galaxy A สามห้า ห้า จี ให้จอ Infinity-O กล้องหลัง สาม ตัว และกรอบเครื่องดีไซน์ใหม่ ล่าสุดได้มีภาพเรนเดอร์ของ Galaxy A สามห้า ห้า จี เผยออกมาโดย แอด ออลิก แล้วครับ ซึ่งถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงอยู่หลายจุดเลยนะครับ อย่างแรกเลยก็คือหน้าจอแสดงผลที่ Galaxy A สามห้า ห้า จี จะเปลี่ยนมาใช้หน้าจอ Infinity-O Display หรือเป็นจอแบบเจาะรูนั่นเองครับ หลังจากที่ติดอยู่กับจอติ่งหยดน้ำหลายรุ่นนะครับ ทำให้ลูกนี้ดูพรีเมียมขึ้นเยอะเลยทีเดียวครับ ส่วนที่ด้านหลังก็ยังมาพร้อมกับกล้องหลัง สาม ตัววางเรียงกันลงมาเป็นเอกลักษณ์ของสมาร์ทโฟนซัมซุงในยุคหลังๆเหมือนเดิมครับที่แตกต่างออกไปก็คือกรอบตัวเครื่องที่ฝั่งหนึ่งจะปรับให้เหลี่ยมขึ้นชัดเจน
ที่วาง แต่
ส่วนอีกฝั่งตรงบริเวณปุ่มกดจะนูนโค้งขึ้นมาเล็กน้อย เป็นดีไซน์ที่แปลกใหม่และสวยใช้ได้เลยทีเดียวครับ โดยรอบๆตัวเครื่องก็ไม่ได้ต่างจากรุ่นก่อนมากนัก ตัดกรอบเหลี่ยมไปแทบทั้งหมด ส่วนด้านล่างจะมีพอร์ต ยู เอส บี Type C และลำโพงหลักของตัวเครื่องก็มีการปรับรูปแบบให้เป็นเส้นเดียวแทนช่องๆ โดยขนาดตัวเครื่องของ Galaxy A สามห้า จี ตามข้อมูลของ a d o l i c ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดหก คูณ เจ็ดสิบเจ็ดจุดเก้า คูณ แปดจุดสอง มิลลิเมตร ซึ่งใกล้เคียงกันกับรุ่นก่อนครับ ก็ถือว่ามีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของดีไซน์ไปหลายส่วนเลยครับ แม้ว่าเทียบกับรุ่นอื่นๆ ก็ยังคล้ายเดิมอยู่นะครับ